สวัสดีค่ะ อี พี นี้เป็นการเที่ยวชัยนาทครั้งแรกของพวกเราค่ะ ปกติได้แค่ขับรถผ่าน ก็ได้แต่คิดว่าน่าจะลองมาเที่ยวสักที วันนี้ได้โอกาส ขอเชิญพบกับรายการ ฝันที่เป็นจริง ฮัลโหลเล่ง ชัยนาทมีที่เที่ยวเยอะเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยมาเที่ยวชัยนาท เรามาเปิดประสบการณ์ไปพร้อมๆกันค่ะ แม่อะตอม พ่อตาหนูและน้องอนู ภูมิใจเสนอ Travel Therapy ตอน วันนี้ตั้งใจไปเที่ยวชัยนาท ครั้งที่ออกเที่ยวเส้นทางนี้ คุณสาก็มักจะงอแง ร้องขอให้ทานข้าวแกงเนื้อร้านนี้ค่ะ ร้านข้าวแกงบ้านสวน แนะนำให้ทานข้าวแกงบ้านสวนสาขาหนึ่งนะคะ จะได้รสชาติอร่อยแบบต้นตำรับแท้ๆค่ะ
Okay.
ทานเสร็จแล้วก็ไปต่อกันได้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้นะคะ ว่าเราถึงชัยนาทแล้วก็คือ ถ้าขับรถแล้วเจอนกยักษ์ตามแยกต่างๆ แสดงว่าเรามาถึงชัยนาทแล้วจ้า เพราะที่นี่มีสวนนกที่มีชื่อเสียงค่ะ และที่แรกที่เราจะเที่ยวกัน ก็คือวัดธรรมามูลวรวิหารค่ะ เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมวัดนี้ตั้งอยู่บนที่ราบกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในปัจจุบันค่ะ แม่น้ำได้เซาะตลิ่ง จึงย้ายวัดมาสร้างขึ้นบนไหล่เขา อันเป็นที่ตั้งในปัจจุบันนี้ ซึ่งน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าวัดธรรมามูล ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ นำไปใช้ในพระราชพิธี ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาด้วยค่ะ ภายในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย พระประธานศิลปะอู่ทอง ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่นี่ นอกจากนี้ยังมีพระวิหารหลวงพ่อธรรมจักร พระพุทธรูปปางห้ามญาติ ประทับยืนบนฐานดอกบัว กลางพระหัตถ์ขวาปรากฏรูปธรรมจักร พุทธศิลป์ผสมผสานระหว่างศิลปะเชียงแสนตอนปลาย สุโขทัยตอนต้นและอยุธยาค่ะ
ถ่ายรูปสวยๆนะ อย่าให้เขาอ้วนนะเหมียว เขามีความลับจะบอกด้วย หลวงพ่อมีตำนานด้วยนะ
นอกจากน้องเหมียวจะยอมเป็นแบบให้เราแล้ว น้องเหมียวยังเล่าตำนานให้เราฟังด้วยค่ะ ตำนานมีอยู่ว่า มีผู้พบพระพุทธรูปลอยตามแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมกันถึงสามองค์ คือหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อบ้านแหลม และหลวงพ่อธรรมจักร และเมื่อหลวงพ่อธรรมจักรลอยมาถึงบริเวณหน้าวัดธรรมามูลวรวิหาร ปรากฏว่าได้ลอยวนเวียนอยู่บริเวณหน้าวัด พระภิกษุและชาวบ้านจึงอัญเชิญขึ้นประดิษฐานที่วัด โดยนำเชือกพร้อมด้วยด้ายสายสิญจน์ผูกกับพระพุทธรูปแต่ไม่สามารถนำขึ้นมาได้ จึงแยกย้ายกันกลับ รุ่งขึ้นหลวงพ่อธรรมจักรได้มาประดิษฐานที่ทางเข้าประตูวิหารวัดธรรมามูลเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง แต่อีกสามวันก็กลับหายไป แล้วกลับมาประดิษฐานดังเดิมโดยไม่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านจึงได้ร่วมแรงร่วมใจก่อสร้างต่อเติมพระวิหารออกมาอีกช่วงหนึ่ง นำโซ่มาล่าม แต่หลวงพ่อธรรมจักรก็ยังหายและกลับมาอยู่บ่อยครั้ง ต่อมามีชายคนหนึ่ง ล่องแพมาจากทางเหนือ เพื่อตามหาหลวงพ่อธรรมจักร เพื่ออัญเชิญกลับ ชายคนนั้นได้ฝันว่าหลวงพ่อต้องการที่จะอยู่ที่วัดแห่งนี้ จึงได้กราบลาสมภารเพื่อเดินทางกลับ และได้ขอถอดจักรที่ฝ่ามือของหลวงพ่อกลับไป นับแต่นั้นมาหลวงพ่อก็ไม่หายไปอีก ชาวบ้านจึงได้นำโซ่ที่ล่ามออก แล้วได้ร่วมกันสร้างจักรขึ้นมาใหม่ ปรากฏอยู่กลางฝ่าพระหัตถ์เบื้องขวา และได้จัดงานสมโภชต่อเนื่องมาทุกปีไม่เคยขาด ปีละสองครั้งค่ะ
จะกลับแล้วเหรอ อย่าลืมไปเที่ยวข้างบนด้วยนะ เขาบอกสวยมากเลย ใช่ใช่ข้างบนสวยมากเลยเหมียว
ใครที่อยากประสบความสำเร็จในการเรียน สามารถไปพิชิตบันได ห้าร้อยหกสิบห้า ขั้น เพื่อขอพรหลวงพ่อนาคบนยอดเขาธรรมามูล ให้ประสบความสำเร็จเรื่องการเรียนและหน้าที่การงานได้นะคะ ดอกไม้ข้างทางสวยมากค่ะ วิวก็สวยมากๆเลย ไปต่อกันที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ห่างจากตัวเมืองชัยนาทประมาณ ยี่สิบห้า กิโลค่ะ วัดนี้มีความสำคัญคือ เป็นวัดที่เคยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เป็นเจ้าอาวาสอยู่ ซึ่งก็คือพระครูวิมลคุณากร สุขหรือหลวงปู่ศุขนั่นเอง ท่านเป็นอาจารย์ของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระราชโอรสในรัชกาลที่ห้า บิดาแห่งกองทัพเรือค่ะ มาถึงเราก็ไปกราบหลวงปู่ศุข และได้กราบหลวงปู่สำราญข้างหน้าก่อน เป็นมงคลมาก สุขสำราญเลยค่ะ แล้วก็เวียนรอบลอดใต้ฐานหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ศุข ขอพรให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวยค่ะ เพื่อนๆที่มาเที่ยวที่นี่ อย่าลืมเข้าชมภาพจิตรกรรมฝาผนังฝีพระหัตถ์ พลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ภายในพระอุโบสถด้วยนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามรื่นรมมากค่ะ ขอชื่นชมความงามและทานก๋วยเตี๋ยวแถวหน้าวัดก่อนไปต่อละกันนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาคังริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้ดิฉันรื่นรมขนาดไหนก็ดูเอาเถอะค่ะ ตกบ่ายไปเที่ยวต่อวัดที่สามค่ะ เพื่อไปกราบพระพุทธสุวรรณมหาชัยมุนี หรือหลวงพ่อทอง พระประธานในอุโบสถวัดทรงเสวยค่ะ วัดนี้สวยงามมากค่ะ มีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรสีขาว ใหญ่โตสง่างามมาก ท้าวเวสสุวรรณที่นี่สีขาวนะคะ และยังมีรูปปั้นสัตว์หิมพานต์ที่ปราณีตบรรจงมากค่ะ มีนางรจนากับเจ้าเงาะด้วยนะคะ ได้ไหว้หลวงพ่อเพิ่มทรัพย์ด้วย จะรวยแล้วเรา น้องอนูสนใจบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษค่ะ และที่มาของชื่อวัดทรงเสวย ก็เพราะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินตรวจสอบลำน้ำมะขามเฒ่า หรือแม่น้ำท่าจีน ชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดเตรียมพระกยาหารเพื่อนำไปถวาย พระองค์ก็โปรดให้เรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดเสวย แต่ชาวบ้านได้เติมคำว่าทรงเข้าไปด้วย จึงเป็นที่มาของชื่อวัดทรงเสวยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ และภาพนี้ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ของที่นี่เลยนะคะ และที่ดังมากๆอีกอย่างของวัดนี้ก็คือ ไอ้ส้มฉุน ศิษย์วัดทรงเสวย มาขอโชคลาภกันได้นะคะ ของเล่นแก้บนเยอะมากเลยค่ะ และที่นี่ก็มีวิหารพระยูไลด้วยนะคะ ออกจากวัดแล้วอย่าลืมซื้อของฝากค่ะ ต้องไปให้ถึงสวนค่ะ ส้มโอที่นี่เขาดังมาก แต่น่าเสียดาย มาถึงมีคนจองไปหมดแล้ว โชคดีมากๆเลยค่ะ พี่ที่จองไว้เขาเห็นความน่าเอ็นดูของพวกเรา เลยแบ่งให้ ได้ของฝากกลับบ้าน ดูคุณสาของดิฉันสิคะ ดีใจขนาดไหน
No, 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 no.
ได้ของฝากแล้ว เราก็ ยังยังค่ะ ยังยังเรายังไม่กลับ แต่ถ้าทางคลิปจะยาวเกินไป งั้นขอไปต่อ อี พี หน้านะคะ แต่ขอสปอยไว้หน่อยละกัน คลิปหน้าเราเที่ยวชัยนาทอยู่ดีๆ ก็ไปโผล่ที่ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ไปชมกราฟฟิตี้ที่สัพยา แถมโชคดีได้เจอสัปเหร่อที่หล่อที่สุดในโลก ห้ามพลาดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ความสุขมันอยู่ที่ใจ แต่ที่ออกไปเพราะใจมันต้องการ Travel Therapy.